ฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทางตอนบนของลุ่มเจ้าพระยาก็ทำให้มีปริมาณน้ำสะสมไหลลงบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทในอัตราเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นทางกรมชลประทานก็ปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเกณฑ์ประมาณ 700 ถึง 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำและปริมาณฝนที่จะตกลงมาเพิ่มซึ่งก็ส่งผลให้ 11 จังหวัดท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจะต้องเฝ้าระวังระดับน้ำนะคะ ระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะไม่ถึง 10 เมตรแต่ว่าปริมาณน้ำจากภาคเหนือและการติดตามข่าวสารก็ทำให้ชาวบ้านในชุมชนย่านประชาธิปัตย์เกิดความกังวลกันแล้วว่าจะท่วมหนักหรือไม่แต่อย่างหนึ่งที่เขาพูดกันประเมินกันก็คือไม่น่าจะซ้ำรอยปี 54 ค่ะ
กังวลมากเลยเพราะมันเคยท่วมมาก่อนแล้วนะเมื่อปี54ก็ สุดๆเลย แต่ คิดว่านะ มาครั้งนี้ก็หนักเหมือนกันละผมดูแล้วหนักแต่ว่าน่าจะน้อยกว่าปี54น้อยกว่า น่าจะเท่าๆกับปี38อ่ะดูนะ แต่ก็เอาเรื่องกันนะ ก็มาแบบฉุกเฉินนี่ ก็ให้รัฐบาลมาดูแล้วกันว่าเขาจะเอาไปทางไหนได้น้ำนะฮะ คือสูบลงให้ได้ก่อน
อย่าให้ขัง
อย่าให้ขังอย่างเดียว ให้ระบายให้ไว แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าไปกั้นบิ๊กแบ็กอย่าไปกั้นถ้ากั้นปุ๊บน้ำมัน ข้างนอกก็เข้าไม่ได้ข้างในก็ไปไม่ได้ฮะพอกั้นแล้วมันเป็นอันนั้นเลย
ตรงบ้านทีรู้สึกตอนปี54จะหนักกว่านะ
หนัก โดนไป 300,000ฮะ
หนักน่ากลัวด้วยไม่ใช่หนักธรรมดา
ซ่อมบ้านใน 300,000
จำได้อยู่
อย่างประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีปี 54 เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากนะคะในการระบายน้ำลงเจ้าพระยาแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันมากมันเอ่อทุ่ง ท่วมชุมชนกันไปแล้วนะคะดังนั้นการบริหารจัดการก็ค่อนข้างที่จะลำบากในการดึงน้ำกลับเข้าสู่พื้นที่คูคลองเหมือนเดิมส่วนที่ปากเกร็ดค่ะท่าน้ำปากเกร็ดใต้สะพานพระราม 4 อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นต่อเนื่องตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่เขาติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดและต้องการให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบแนวคันป้องกันน้ำท่วมตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องสูบน้ำให้พร้อมใช้งานในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ถ้าน้ำมาทางสายเดียวนี่นะคือเยอะเหมือนกัน แล้วก็ยังไงอะตอนนี้ก็ รอดูกันอยู่อะครับผม
อย่างของพี่ก็บ้านอยู่ติดริมแม่น้ำ
บ้านผมอยู่ตรงนี้เอง <laughs> โดนทุกปี
ก็คือพี่จะรู้เลยว่าน้ำมาหรือไม่มาแต่ถ้าเป็นสีนี่คือจะรู้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ ใช่ฮะถ้าสีแดงมานี่น้ำมันเริ่มเป็นสีแดงมานี่ต้องเตรียมตัวแล้วจะมากจะน้อยดูอีกที
ก็เห็นน้ำเหนือปล่อยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ ตอนนี้ ก็ต้องเตรียมตัวกันแล้วพี่เพราะที่บ้านเนี่ยเก็บกันหมดแล้ววงฝั่งเกาะนี่เขาก็เตรียมตัวกันหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าด้วยความเคยชิน
สำหรับสถานการณ์น้ำปีนี้ค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าไม่น่าจะแรงเท่าปี 54 นะคะถึงแม้ว่าน้ำจะไหลมามากแต่ว่ามันยังไม่ได้เอ่อท่วมชุมชนเป็นบริเวณกว้างค่ะ